สวัสดีครับ พบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่น คิว เอ นะครับ ไปเป็นเพื่อนเราได้ใน Line Official นะครับ เข้าไปรับสื่อโฆษณาได้ในนั้น ที่ร้านเป็นร้านขายของนะ ผมบอกย้ำไว้ก่อน <laughs> ที่คุณมานั่งดูพ่อค้ากำลังโม้สรรพคุณสินค้าให้ฟังนะฮะ เออกำลังโม้ให้ฟังแล้วสงสัยอะไรอยากรู้อยากสอบถามเรื่องอะไรก็ลองถามมาดูก็ได้นะครับ เช่นมันจะมีเลือกตั้งใกล้ๆนี้ไหมครู ครูว่ายาก <laughs> การเมืองได้ด้วยเหรอ ถามรู้อะไรก็ถามไงเนี่ยเนี่ยถามแล้วก็ตอบให้ฟังง่ายๆเลยเหมืองแตกแล้วเหรอครู อืม ถ้ามองแค่ด้านเดียวก็ใช่อะแต่ถ้ามองหลายๆด้านก็ยัง นะมันมีมันมีไปเรื่อยแหละนะครับ อ่ะ อยากรู้อะไรก็ลองถามมาดูนะฮะบางทีผมก็จะตอบส่วนตัวไปถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับสินค้าในกลุ่มหรืออะไรเงี้ยหรือถ้าใครอยากรู้ก็ยกมือแหลมเข้ามาได้นะครับความรู้กว้างๆอะไรเงี้ยรถไฟฟ้าจะมาแทนเหรอครูอะไรเงี้ยนี่เขาถามมาจริงๆนะมึงก็กูบอกเลย มีมันเริ่มมีมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะ มีเยอะขึ้นอืมแต่ระบบเดิมก็ยังไม่หายไปหรอกแต่จะมีคนเริ่มเปลี่ยน เปลี่ยนจะเห็นบ้านหลังที่หนึ่งที่สองเอ๊ะเอ๊ะแต่ก่อนมีบ้านมีรถดีเซลสองคันหลังๆที่มีรถดีเซลรถไฟฟ้าสักคันหนึ่งหรือเริ่มจากมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันจะเริ่มมีแทรกแทรกเข้ามาแบบนี้แหละนะครับแล้วก็จะเริ่มเป็นสิ่งที่เราเห็นทั่วๆไปนั่นเองปกติตลาดสังเกตเทรนด์ดูเมื่อสาม สามปีสี่ปีผมจะดูเทรนด์นะลักษณะเป็นแบบนี้แล้วก็มีการเปิดอะไรขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดูตามเนี้ยครับผมก็มาโมโมให้ฟัง อ่ะ ส่วนบางคนที่เขาซีเรียสเรื่องมีดปุ๊บเขาจะออกไปเลย <laughs> อย่างน้อยยังพลาดมาเจอกันบ้างครับพี่บางทีเคมีมันไม่ตรงกันก็มีนะครับบางคนซีเรียสมากๆผมเป็นชีวิตใช้ชีวิตกลางๆนะครับใช้ชีวิตกลางๆมีอีกหลายหัวข้อเลยนะที่ผมเอ่อยังติดไว้ยังไม่ได้ถ่ายแต่โอเคเราหยิบเรื่องนี้มาก่อนนะครับเป็นประเด็นที่นั่งคุยกับเพื่อนสมาชิกเมื่อวานอ้าวโอเคถือว่าเป็นความรู้ดีนะครับก็อยากรู้เลยก็ลองถามมาดูเพื่อนเขาถามมาว่า เอ่อรู้จักมีดที่มันเป็น assist ไหมเอ่อมีด assist assist คือตัวช่วยเปิด อ่าอย่างนี้เรียกมีด assist นะครับก็คือระบบเปิดทั่วไปไม่เป็นเอ่อ thumb stud ก็ hold stud หรือไม่ก็เป็นแบบเป็น flipper แบบนี้ สังเกตไหมว่ามีดมันจะมี action มันจะมีแรงดีดเพราะว่ามันมีสปริงอยู่ข้างในครับไอ้สปริงนี่แหละเขาเรียกว่า assist คือตัวช่วยเปิดนั่นเองนะครับ มาเรามาวิเคราะห์กันนะครับ วิเคราะห์ที่หนึ่งวันนี้เราคุยเรื่องเอ่อมีดช่วยเปิดเลยนะนะครับดูข้อที่หนึ่งก่อนเรามาทำความรู้จักมันก่อนว่าวัตถุประสงค์ของมันอ่ะมันทำไว้เพื่ออะไรโอเคไหม นั่งวิเคราะห์ไปด้วยกันนะแล้วไม่จำเป็นต้องเชื่อผมผมอยากให้คุณคิด แล้วตัดสินใจไม่ได้ให้มาเชื่อผมผมเป็นแค่แหล่งข้อมูลให้บริโภคไม่ได้เฮ้ย เชื่อมึงเลย คิดก่อนคิดคิดก่อนคิดคิดเยอะๆนะฮะผมอยากให้คุณคิดไม่ได้จำแล้วไปใช้ไม่ใช่ต้องเข้าใจเข้าใจแล้วเลือกใช้เว้ยอ่าต้องเลือกใช้ให้ถูก นะครับผมเจตนารมณ์ผมคือแบบนั้นนะฮะไม่ได้เชื่อผมให้ฟังแล้วคิดถ้าคิดว่าเฮ้ยเออว่ะ ก็ค่อยปฏิบัตินั่นเองนะครับง่ายๆบวชไหมมึง อ่ะเรามาดูก่อนนะ มีดพับ มันมันมี action อะไรบ้าง action ที่หนึ่ง ถ้าเราจะหยิบมีดขึ้นมานะครับ process ที่หนึ่ง ตบ ตบและจับถูกไหม ตบจับ ดึง เปิด ตบจับดึงเปิด ตบ จับ ดึงขึ้นมาแล้วก็เปิด ตบจับดึงเปิดสี่ process assist มาช่วย process ไหน เปิด ดูมีดอื่น งงไอ้เหี้ยงง <laughs> อะไรของมึงวะเนี่ยวันนี้ อ่ะมาดูนะครับ นี่คือการแก้ปัญหาการแก้ปัญหาเชิงวิศวกรรมนะครับเขาทำกันแบบนี้แหละ ตบ จับ หยิบ เปิด สี่ process เหมือนกันไหมมีดสองเล่มนี้ต่างกันตอน process สุดท้ายเท่านั้นถูกไหมครับ process สุดท้ายที่ เปิดแบบมีสปริงมาช่วยเปิดทำให้มันเปิดได้เร็วขึ้นเปิดได้อ่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันมันเปิดได้เร็วขึ้นแบบมีตัวกดปึ๊กมันเปิดปึ๊กขึ้นไปเลยเป็นแบบ semi auto นะครับ แล้วมีดที่เป็น auto มีไหมมีไอ้ที่ตระกูล โอ ที เอฟ อ่ะมีดที่เป็น auto คือจะเปิดแบบปกติไม่ได้ จะต้องใช้อย่างเดียวเช่นมีปุ่มอย่างเงี้ย กดมีดลงมาแล้วมันไปไปเพิ่มแรงสปริงไว้กดปึ๊กก็ปล่อยมีดออกมานั่นคือมีด auto นะครับอันนี้คือมีดกึ่งนะผมเรียกอย่างนี้นะเพื่อเรียกไงผมไม่รู้นะผมเรียกมีด manual นี่คือมีด manual ใช้แรงใช้แรงในการเปิดให้มันไปสับกับล็อก นี่คือใช้แรงดันเปิดป๊อกพอมันลงล็อกเราก็ถอดนิ้วออกถูกไหมมันล็อกแล้วเนี่ยนะ มีดมีสปริงช่วยเปิดนะครับก็คือ process สุดท้าย process ที่สามทำให้มันอาจจะใช้แรงน้อยลงแน่นอนนะใช้แรงนิดเดียวมีสปริงช่วยดันปึ้งถีบเอาไว้เพื่อให้มันไปดันล็อกปึ้งเข้าไป นี่นะ มันทำงานแบบนี้นะครับ เขาออกแบบมาเพื่อให้มันเป็นแบบนี้แหละทีนี้ล่ะ เอ๊ะมันออกแบบมันก็ดีนะแล้วทำไมมันหาซื้อยากจังวะพี่ ถ้าของดี มันก็น่าจะ ใช่ไหมน่าจะหาซื้อได้แบบง่ายๆนี่หว่าเขาน่าจะทำมาเยอะๆนะ ทำไมเขาทำน้อยจังวะ แต่ยังมีคงทำอยู่นะแต่น้อยแต่ก่อนมีเยอะกว่านี้เยอะเลยแต่ก่อนมีเยอะนะครับหลังๆก็ถูกถอดออกไปเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ผมตามดูจากที่ประสบการณ์ของผมล้วนๆนะผมไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทเขานะผมผมดูตามนี้นะ แล้วถ้าอยากได้อะซื้อได้จากตัวไหนเนี่ยได้จากเมยโก้แต่ก่อนผมก็ขายเมยโก้อยู่นะครับมีดที่ราคาไม่แพงคุณภาพก็ดีมันไม่แพงหรอกเพราะว่ามันก็แค่คุณภาพแบบระดับ พอใช้ได้อะคือไม่ใช่มีดเกรด A เป็นมีดเกรดแบบเกรด B แต่ราคามันไม่แพงนะครับแล้วหน้าตามันก็ดี นะแต่เพียงแต่มันไม่ดังยี่ห้อมันไม่ดังคนก็เลยไม่เอา ซี อาร์ เค ที Squeeze ทู นะครับเป็น Frame Lock Frame Lock จะออกแบบมาคู่กับ Flipper นะครับมันมาด้วยกันมันจับคู่กันมาก่อนสมัยก่อนนะ นี่พอกดปุ๊บจะมีสปริงดันเป๊กเห็นนะ ทำให้มันเปิดได้ง่ายขึ้นใช้แรงอาจจะใช้แรงน้อยลงมีสปริงมาช่วยเปิดมันจะสะสมพลังงานตอนที่มันพับไปเนี่ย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 ตอนเนี้ยเห็นไหม เปิดไป มันก็ดูเท่ดีนี่หว่าครู ใช่มันดูเท่ดีไหมอ่าเราเราเห็นแล้วนะมันออกแบบมาแก้ปัญหาอะไรบ้างนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเรามาดูต่อไปนะฮะ เรื่องของกลไกของมันข้างในจะต้องมีสปริงอยู่ถูกไหมอ่าไม่ว่าจะเป็นสปริงแบบไหนสปริงดึงเป็น leaf spring แล้วแต่เขาจะออกแบบเลยแต่แน่ๆมีสปริงหนึ่งอันที่เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาบ่อยๆซ้ำๆกดมั่งเพิ่มมั่งกดมั่งกดมั่งพอแรงมาเจอมั่งเจอบ่อยๆเจอหักเจอตึ๊ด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 ดึงมั่งดึงมั่งก็จะต้องเกิดการล้าตัวแน่นอนนะครับในอนาคตสปริงก็จะดีดเบาลงเบาลงแล้วก็เบาลงเรื่อยๆเหมือนรถโช้คเริ่มจะพังอ่ะ เปิดเรื่อยๆเดี๋ยวแม่งก็พังใช่ไหม ไม่พังสิแปลกสปริงมันก็จะเริ่มล้าตัวเรื่อยๆเหมือนวัสดุทั่วๆไปอ่ะเหมือนเหมือนคนอ่ะไอ้เหี้ยเราวิ่งวิ่งเราก็ล้าเราก็เหนื่อยแม่งให้กูวิ่งทุกวันเลยสัตว์กูไม่ใช่ชัชชาตินะตายกูตายแน่นอนวิ่งตามแกไม่ไหวแล้วมั้ง แกวิ่งทุกวันไอ้เหี้ยกูนานๆวิ่งที มันก็ไม่ไหว ถ้าเป็นสปริงก็อ่ะเนี่ยนานๆมันก็ล้าตัวใช่ไหมครับ บางบางเจ้าบางจังหวะสปริงขาดสปริงแตก มีเปลี่ยนไหมไม่มี ไม่ต้องกลัวแตกกลัวขาดหรอกนะครับถ้าให้ผมแนะนำนะใช้ไปเถอะ ถือว่าคุ้มแล้วแล้วถ้ามาสปริงแตกสปริงขาดก็ไขแล้วก็ดึงมันออก เท่านั้นนะครับแต่ก่อนก็มีหลายๆโมเดลที่เขาทำกัน นะ แล้วไงมันก็ดูดูเหมือนดีนี่หว่าใช่คุณเพิ่ม part เข้ามาหนึ่ง part แล้วนะครับแล้ว part เนี่ยมีโอกาสทำให้มัน เสื่อมได้ด้วยนะแล้วถ้าเกิดคุณซื้อมีดนี้ไปแล้วเกิดสปริงมันพังมันมี part เพิ่มมาเนี่ย คุณยังอยากจะซื้อย่อนี้อยู่อีกไหมผมถามหน่อย ผมก็เสียความรู้สึกถูกไหมเฮ้ยซื้อมาตั้งหลายตังค์ก็น่าต่อให้มันไม่กี่ก็หลายตังค์เหมือนกันนะเราก็เก็บตังค์มาซื้อเขารู้สึกว่า นี่คือจุดอ่อนของมัน ถูกไหมมันเปิดได้ไวนี่คือจุดอ่อนของมันมันมี part เพิ่มเข้ามานะครับนี่คือจุดอ่อนของมันนะ มันแต่ว่ามันจะถูกพัฒนามาจากมีดปกติทั่วๆไปนะครับก็เปิดเร็วขึ้น พอมันทำไปแล้วรู้สึกว่ามันจะเริ่มมีปัญหาตรงนี้นะครับก็อาจจะมีการแจ้งปรับเปลี่ยนให้มันเป็นอย่างอื่น เทคโนโลยี ball bearing ก็เลยถูกนำเข้ามาครับ ball bearing มันดีเหรอครู มีดีมีเสียไง Assist มีปัญหาเรื่องสปริงนานๆมันจะล้าตัว ball bearing สิ เมื่อกี้เราเปิดดิเราเราเปิดมีดปุ๊บเราอยากทำให้มันทำให้มันเร็วขึ้นใน step ที่สี่เราทำไงอะ เราก็ทำให้มันลื่นขึ้นใช่ไหมใช่ไหมลดแรงเสียดทานเราจะลดแรงเสียดทานได้ไงวะแรกๆเราเอา washer ใส่เข้าไปดีวะ เอาน้ำมันบีบเข้าไป แต่ washer มันก็ไม่ลื่นเท่า ball bearing นี่หว่าเฮ้ยงั้นเปลี่ยนตรงนี้เป็น ball bearing อ่า ball bearing มันจะลื่นกว่าเราก็จะใช้แรงน้อยกว่าในการเปิดเห็นไหมนี่แนวตั้งเลยนะเก้าสิบองศาใช้แรงนิดเดียว กระตุกฟิปนิดเดียวไม่มีสปริงด้วยเฮ้ยมันก็ดูดีนี่หว่าใส่แบริ่งเข้าไปสองตัว เขาก็นิยมเอามาทำกันนะมีดจีนก็ถือว่าเฮ้ยอันนี้ผมว่ามันมันค่อนข้างจะประสบความสำเร็จดีกว่าอันนี้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ดูแบบไม่อันตรายด้วยอันนี้อันตรายไงเดี๋ยวผมเล่าตอนจบให้ฟังนะฮะผมว่าเรื่องอันตรายนี่แหละเขาเลยเลิก <laughs> อ่ะเฮ้ย ball bearing ก็ดีนี่หว่าแต่อย่าทำตกนะเว้ยอย่าลงไปที่ทรายนะเพราะเม็ดทรายที่เล็กจะเข้าไปอุดตามนี้ได้แล้วมันจะฝืด ถ้าฝืดทำไงอ่ะก็ต้องฉีดฉีดน้ำยาไล่ไอ้เม็ดทรายออกจาก ball bearing อ่ะแต่ถ้าตกบางทีมัน ball bearing มันไม่แข็งแรงมากมันก็แตกนะเพราะมันแตกมันจะไม่ฝืดแบบนี้นะเฮ้ยมันจะไม่ลื่นแบบนี้นะมันก็จะเริ่มฝืดฝืดเงึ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 ด โอเคไหมหรือคุณไปงัดอะไรอ่ะ ball bearing มันอ่อนแอจะตายมันสู้พวก washer ไม่ได้หรอกนะเนี่ย washer ที่มันอยู่ข้างในนะ มันสู้ไม่ได้หรอกโอเคป่ะ มันมีข้อดีข้อเสียนะเว้ยมันเป็นมีดเมืองมันเป็นมีดแบบมีดเอาไว้โชว์อ่ะ เปิดเล่นๆ action แต่ถ้าจะเอาไปลุยเลยก็อย่างเงี้ยลุยได้นะครับแต่อย่างงี้ก็มีสปริงเหมือนกันนะว่าคุณคุณไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะล้าตัวหรือไม่อ่ะ ขอให้เฮ้ยมันโดนใจเพราะว่าหน้าตามันดีไหมอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นไอ้ assist spring เนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครถูกนำไปพัฒนาเท่าไหร่เพราะว่าถ้ามันดีจะพัฒนาต่อไปแล้วจะใช้เป็นแบบมาตรฐานทั่วไปแบบนี้ นะครับ แล้วผมว่านะ ข้อสุดท้ายเนี่ยมันมันไม่ถูกพัฒนาก็เพราะว่าไอ้เรื่องนี้แหละนะครับ ซองผ้ารุ่นใหม่มาแล้วนะนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับสนใจก็สั่งเข้าไปได้ก็เอาไว้ใส่มีดที่คุณมีนั่นแหละนะครับตอนนี้มีสีแดงเข้ามาเติมแล้วนะ แล้วก็มีสีดำสีแดงแล้วก็ถ้ามีสีทรายมาเมื่อไหร่เราก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ นี่ซอง Made in Thailand ถ้าคุณสนใจก็แจ้งมาได้นะครับ อ่ะ มาต่อนะครับ ครูรับมาขายเหรอเปล่าอันนี้เป็นสินค้าของที่ร้านสินค้าที่ร้านเรามี รับเข้ามาขาย ซื้อผ่านตัวแทน ซื้อเข้ามาเอง ผลิตเองนะครับมีหลายแบบมากแต่เราเน้นเฮ้ย สินค้า Made in Thailand อุดหนุนคนไทยหน่อยนี่คือกางเกงนะครับกางเกงมึงเหรอเนี่ย <laughs> ผมชอบใส่พวกลายๆกางเกงการ์ตูนเนี่ยชอบนะ นี่ กางเกงจะมีกระเป๋าถูกไหมถูกศีรษะนี่ก็ต้องเรียกกระเป๋าอยู่แล้ว เวลาเราพกไปใช่ไหมครับ มีไปนะฟึบจะเป็นลักษณะประมาณนี้ วันดีคืนดีวิ่งไปเดินไปเดินมาแม่งไปชนคนปึ๊ก ชนปึ๊กไอเมยาโกนี่ปึ๊บอ่านี่มันเปิดออกมาแล้วนะ นี่ มันถ้ามันเปิดในขณะที่คุณกำลังเดินทางเคลื่อนที่เคลื่อนที่อยู่อะ ไม่โอเคว่ะ โอเคไหมนี่คือ นี่คือการสามารถเปิดได้ของมันนะครับทีนี้เรามาดูก่อนเฮ้ยมันสามารถเป็นอย่างนั้นได้ด้วยเหรอวะ เคยมีเพื่อนผมนะฮะอันนี้ไม่ไม่เคยเกิดกับผมนะมันเกิดกับเพื่อนผมเขามาเล่าให้ฟัง มันไปโดนล็อกอะแล้วมันมันมันกางอยู่อย่างเงี้ยในกางเกงอะคือคือมันคือมันกางเป็นลักษณะแบบเนี้ยในกางเกงอะ เนี่ยกางอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันค้ำอยู่ที่ขา แม่งต้องเดินงักงักเดินเป็นปูอะแล้วก็เข้าไปในห้องน้ำแล้วถอดกางเกงออกอะแล้วก็ดึงมีดออกอะเจอลักษณะแบบเนี้ย คุณโอเคไหมอะ เฮ้ยไม่โอเคว่ะ ไม่โอเคแน่ๆเลย <laughs> ใช่ไหมคุณว่ามันเป็นเหตุผลหนึ่งไหมครับ ที่ผมเดาเอาล้วนๆเลยนะ มันมีอันตรายอ่ะ ไอตัวเนี้ยถ้าตกถ้ามันตกพื้นมันมันมันเปิดออกมาเองนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อ่ะเนี่ยผมไม่ได้แกล้งนะเนี่ยตกพื้นมันเปิดมาเองเลยนะ เพราะสปริงมันสามารถเปิดได้ง่ายทีนี้เรามาเจาะลึกรายละเอียดอีกสปริงเอาไงดี เอาสปริงแบบเอาสปริงแบบนิ่มๆไหมนิ่มๆคือสามารถเปิดได้นิ่มๆแบบเนี้ยสปริงนิ่ม สปริงนิ่มเปิดง่ายไอสัตว์ตกแป้งเปิดเลยนะใช้แรงนิดเดียวเปิดบึกออกมาเลยนะ เฮ้ยสปริงนิ่มมันก็ดูอันตรายงั้นเอาสปริงแข็งๆไหมเอาสปริงแข็งๆเลยสปริงแข็งเกิดขึ้นอะไรขึ้นมันกดยากอะดิพอกดยากอ้าว จากที่เดิมกูจะทำให้มันเปิดง่ายในในเลเวลที่สี่ process ที่สี่มันทำให้กูต้องเพิ่มแรงแล้วเปิดยากเข้าไปอีก อย่างนี้เราใส่สปริงมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรนี่หว่างั้นไม่ต้องใส่ดีกว่ามั้งก็ใช้แรง flip ธรรมดาก็เปิดได้อะไรเงี้ย เออเฮ้ยมันสปริงแข็งก็ไม่ใช่ทางออกสปริงอ่อนแม่งอันตราย เอาสปริงออกไหม ใช่ไหมหรือเพื่อนๆว่าไงคิดเหมือนผมไหม ผมก็คิดว่าถ้าถ้ามันดีอ่ะก็น่าจะพัฒนาต่อนะหรือเป็นให้มันเป็นแบบเป็น เป็นกลไกที่เป็นเรือธงของเขาเช่น Axis Lock ของ Benchmade อะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่า รถยนต์ที่มันเป็นเครื่องเครื่องบ็อกเซอร์รู้จักว่าที่มันอยู่ในซูบารุอ่ะเอออย่างนั้นดีกว่ามั้งคือพัฒนาไปแนวนั้นเลยแต่เครื่องทั่วๆไปมันก็ เครื่องลูกสูบขึ้นลงธรรมดานี่หว่านี่คือทั่วๆไปเลยก็คือเหมือนแบบเปิดแบบ hole stud แบบ Spyderco แบบนี่ทั่วไปคือเขาเขาก็ทำกันน่ะไม่ได้ไม่ได้เน้นเป็นจุดขายแบบเครื่องบ็อกเซอร์ ใช่ไหมเออแต่มันก็ไม่ใช่เลวร้ายนะ อันนี้นะผมว่ามันน่าจะเป็นเครื่องแบบรู้จักเครื่องโรตารี่ไหมอันนี้ผมอาจจะมาสายเครื่องยนต์หน่อยนะจากเครื่องโรตารี่ไหมที่มันอยู่ใน Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น น่ะ ที่แม่งจุดระเบิดที่บุ้ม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 หมุนจุดระเบิดสามรอบอ่ะ จุดระเบิดสามครั้งในการหมุนหนึ่งรอบอ่ะเออเครื่องยนต์แม่งนิดเดียวนะแดกน้ำมันที่หายเลยนะแปดสามยี่สี่อ่ะอ่ะก็คูณเอาอ่ะเครื่องแปดร้อยซีซีอ่ะ โอ้โห มันก็ดีแหละแต่มันก็คงไม่พัฒนาต่อมันก็เลยไม่มีการพัฒนาต่อไง ถูกไหมแต่มันก็ยังคงมีขายทีนี้ยังมีอยู่ก็บอกก็ไม่รู้นะเออนั่นแหละคือเครื่องโรตารี่ นะครับเอามาต่อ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 กันได้ด้วย <laughs> ใช่ไหมครับแต่เครื่องยนต์มันซับซ้อนไงนี่ผมแค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคือคือถ้ามันดีมัน work มันประหยัดน้ำมันมัน adjust ได้ง่ายสามารถซ่อมแซมได้ง่ายมันก็น่าจะผลิตต่อเยอะๆดิทำไมเราไม่เห็นโมเดลพวกนี้เลยวะ มันน้อยจังเลยใช่ไหมครับ นี่นี่คือนี่คือประสบการณ์นะจากประสบการณ์ที่ว่าเฮ้ยมันตกมันกลางว่ะแล้วแม่งกลางในกางเกงด้วยแล้วเพื่อนกูแม่งก็มาเล่าให้ฟัง <laughs> ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้แหละเขาก็เลยไม่ค่อยผลิตแต่ ก็ยังคงมีเอาไว้เผื่อคนถาม ว่าพี่ผมเคยเห็นมานะในอดีตมันมีอย่างนี้ด้วยอ๋อแบบนี้หรือเปล่ามีรุ่นเนี้ยรุ่นเดียวอะไรเงี้ยเออก็แบบมีไว้หน่อยอ่ะมีไว้เผื่อเขาถามอ่ะก็เลยมีจะบริษัทมันก็จะได้ขายได้ไงนะอันนี้ของ ซี อาร์ เค ที นะครับ สินค้า ซี อาร์ เค ที มีเยอะแยะมากมายเลยเนาะถ้าเพื่อนๆสนใจสงสัยหรืออยากจะสั่งก็เข้าไปในเว็บไซต์หลักนะครับแล้วก็ลองเลือกดูว่าชอบรุ่นไหนอ่ะก่อนจากกันไปวันนี้นะครับคำถามอีกคำถามหนึ่งผมนึกได้ในหัว พรุ่งนี้ดีกว่าเอออยากเล่ายาวๆสวัสดีครับ